เบิ่งพ่อใหญ่ไลดักไก่ป่า <laughs> ไก่ป่านี่ไก่บ้านนี่ล่ะไก่ไผบุ มาโลด
อยู่นั่น
ได้ มันค้ำอยู่ติ มันกลไกมันเป็นจั่งใดวะ ใส่หม้องใดมันเข้าหม้องใด
หลักบ่เสือมันก็บ่มันก็บ่อยู่เด้
โอ้ เอ้ยบัดนี้เอาบ่วงไว้ไสนี่ บ่วงนี่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไปเคลียร์เขาเคลียร์
โอ้ บ่วงไก่มาจั่งซี้
อืม
เคลียร์เคลียร์ปั๊บ
เคลียร์ครับมันก็ถึกไม้ก็เดียดขาขึ้น
โอ้
ข้อข้อ
มีจักบ่วงบัดนี้
เฮ็ดเที่ยวซื้อมื้อเนี่ยธรรมดาใน
เออ
YouTube บ่วงเดียวบ่วงใหญ่เขาเต็มเลย
เออ อันนี้ไปเบิ่งใน YouTube มาว่าซั่นเถาะเลยสิมาลองว่าซั่นเถาะ
เออเบิ่ง YouTube มา ลองเบิ่งหมดแล้ว
โอ๊ย มา มื้อนี้กินไก่ป่าล่ะเรา
จะมาเคลียร์ของมันเองมันละ
อืมไก่ป่า
มันมาเคลียร์มันเองเบิ่งที่เป็นหนึ่งสู้มึงกิน
อืม
อันไหนที่มันกรอบที่ๆนะก็
ไก่ป่านี่ นี่พ่อใหญ่ไลนี่เซียนนก เซียนนกเขา หมานเดะได้ยินข่าว มันว่าสามปีพ้อตัวหนึ่งว่าซั้น
ได้มัน จักต่อวะ
ฮะ
สิบต่อสิบต่อกูได้ผู้เดียวน่ะ
ว้า <laughs> คันแม่นลงเงินนี่แม่นรวยเลย
เออแต่คนหมู่สมเด็จ
<laughs>
ค้อนสองอย่าได้อีกวะ
เออ
โอ้ยเข้าไปมันมันขึ้นบ่ได้นะ
เออ
ขึ้นบ่ได้มันได้ไม้ต่ำโพดไม้มันนั่นไม้ไม้มันสั่น
นี่ครับ เฮ็ดบ่วงกลมกลม โอ้ บ่วงนี่มันใหญ่ติเนี่ย
ยังไงล่ะ
เอานี่บ่วงใหญ่ใหญ่ติ ฮ้วยมันได้ฮอดฮอดเสียพู้นตั่วหนิ
ไง เห็นก็ได้
รูใหญ่ปานนี้ <laughs>
ตอกแล้วแข็ง บ่วงมันตึงมันฟู
เออ อืม
มันมาเคลียร์ของมันในดอกไก่
มันสิขึ้นมานี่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 มันสิมีแนวงัดอยู่นี่ อันนี้คือจั่งไม้งัด ตัก ฮ้วย ข้อยไปดักไก่อยู่ อยู่ป่าผักกันนะวะ
ได้เลยล่ะ เนี่ย
เขี่ยป่าผักข้อยหมุนอุ้ยปุ้ยวะ อยู่หลังบ้าน
ตามหมด
แต่ว่าสิได้ อั่น เบิ่งแล้วเบิ่งทรงแล้วสิได้เอาผ้ามาอ้อมว่ะ ส่ำเนี่ย
เออเขามาหาเขากินมันเคลียร์
มีจักบ่วง บ่วงนี้ แล้วก็บ่วงนี้จั่งนี้
เออนี่ครับเนี่ยเออ
อันนี้กลไกมัน
มีกลไก
ถ้ามันเขี่ยนี่ปั๊บนี่
เคลียร์เนี่ยไม่ลั่นดีดดังเลย
ไม่ ไม่นี่
เออ มันละครับมันละ
ค้ำไม่นี่ <laughs> ว้าย มันสิกินง่ายปานนั้นเดี๋ยวนี้
คุณเด้อเดี๋ยวตายมั้ย
<laughs>
ตายเฮ้ย
ตับเลยเดะนี่
มันไม่เหลือ
โอ้ มาไก่ป่ามาทางใดมาเขี่ยของอยู่นี่นี่เรียบร้อยเลย
ดักเห็นอะไรยังก็ได้มัน
เออ เอา ท่าเบิ่ง